สวัสดีครับ ผมอาร์ท ท่อซิ่ง อยากวิ่งคลิกนะครับ Camry Hybrid นะฮะ ผมก็งงรถใหม่ไฟแม่งโชว์ได้ไง อ๋อ พอมาถอด header ดูนะฮะแน่มันโบไปแล้ว ก็โดนทะลวงไปนะครับ ทั้ง cat ตัวบนและ cat ตัวล่างเลยเดทะลุฟ้าเลยเห็นไหมแล้วตัวเนี้ยมันมีท่อ EGR นะฮะ ไหลกลับไปเลี้ยงที่ระบบไอเสียด้วยนะครับ ก็ ทีเนี้ยเราก็แก้ไขให้นะฮะ ทีนี้มันมี cat 2ลูกนะ แต่ลูกค้าจะยัง safe นิดนึงก็ใช้เปลี่ยน cat เข้าไปใหม่ลูกเดียวนะฮะ ก็หายแล้วติดตั้งเข้าไปนะครับ head ตัวนี้ค่อนข้างรื้อยากมากนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะฮะที่ใช้ Camry Hybrid หรือว่าจะไม่บิดนะฮะ มีปัญหาเรื่องท่อแคตตาไลติกนะฮะตันหรือพังนะ หรือไฟ check engine โชว์ทำให้รถวิ่งไม่ออกนะฮะ จะเรื่อง cat นะฮะ มาที่อาร์ท ท่อซิ่งทำทางร้านเราจะเช็คโค้ดได้ก่อนว่าไฟที่ขึ้นอ่ะ ความหมายแปลว่าอะไรนะครับ พอเรารู้ความหมายที่แท้จริงแล้วว่าอะไรมันเจ๊งเนี่ย เราก็จะเปลี่ยนจุดนั้นให้นะครับ อย่างเช่นคันนี้เป็นที่ cat นะครับ เราก็ซ่อม service ไป ราคาไม่แพงครับ รับประกันให้ 1 ปี มาตรฐานยูโร 4 นะครับ สนใจยังไงมาท่อซิ่งครับ เรื่อง cat จบแน่นอน